ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ คันนี้ก็ส่งอ่า FC ทางสกลนครนะครับ ก็ <laughs> เป็น FC ที่อ่ามาซื้อแล้วก็ตีเทิร์นรถนะครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทางสกลมาก ๆ นะครับอ่า รู้สึกว่าผมไม่ได้รีวิว FC ลำพูนนะครับ เป็นอ่ายันมา วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็ FC ทาง อ่า อาจจะไม่ <laughs> ขอนแก่นด้วย สองท่านนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เนื่องด้วย ไปทำฟันนะครับ <laughs> ไม่ได้อยู่ร้านนะครับไปไปทำฟันนะครับ กลับมาเขาบอกเอารถส่งลูกค้าแล้วนะ ก็ขออภัยด้วยไม่ได้รีวิวนะอ่าส่วน FC ท่านไหนลูกค้าท่านไหนอยากได้รถสวยๆนะครับอ่ะโทรหาเซเว่นได้เลย สามสิบหกแรง เอส พี สองแสนสองหมื่น บาทอ่ะก็มีมาบริการแล้วนะครับ สามสิบ แรงราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เอ้ยโทษที สี่สิบ แรงราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ่ะมีมาแล้วนะครับ ใครสนใจ โทรหาเสี่ยอ้วนได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ สนใจรุ่นไหนอยากได้รุ่นไหนโทรหาเสี่ยอ้วนได้ครับ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ดาว ห้าหมื่น อ่าสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับอ่ะมีให้เลือกหลายคันเลยนะ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ดาว ห้าหมื่น นะครับอ่ะโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น ดาว ห้าหมื่น ส่งประมาณปีละแสนนะครับอ่ะมีงวดย่อยด้วยนะครับ ใครสนใจก็มาเลือกได้เลย เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ดาว ห้าหมื่น ส่งประมาณปีละแสนสามนะครับอ่าใครสนใจก็โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยอ่าใครอยากได้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดาวที่ ห้าหมื่น นะครับ ดาวที่ ห้าหมื่น นะอ่าส่งอยู่ก็ไม่แพงเหมือนกันนะครับ ส่งประมาณแสนหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนต้นๆนะครับ ก็มาเลือกเอา หรือใครจะเลือกราคาพิเศษอ่าเหมือนคันแรกเลยนะครับอ่า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่แสนห้าหมื่น บาท ก็มาเลือกเอานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์ ศูนย์จำหน่ายรถแทรคเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะ สนใจคันไหนอยากได้คันไหนโทรหาเสี่ยอ้วนได้นะครับอ่ะยันมาก็จัดโปรนะอ่าแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ อาจจะมียันมา วาย เอ็ม เข้ามาอีก ห้า คันอ่าแล้วก็ยันมาโซลิดนะครับโซลิดเจ็ดสิบห้า แรงใครมองหาอยู่ใครอยากได้มาอีก สอง คันนะครับอ่ะดาวกันต่ำๆดาวสี่ห้าหมื่นได้นะครับ ดาวสี่ห้าหมื่นนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่ะสนใจก็โทรมานะครับ อยากได้ก็โทรมานะครับ อยากได้คันไหนโทรมาเลยช่วงนี้เสี่ยอ้วนว่างนะครับ รอรับสายนะครับ ถือโทรศัพท์รอเลยนะครับ ใครสนใจโทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับอ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ สนใจอยากซื้อสนใจอยากขายครับ อยากได้รถรุ่นไหนโทรมานะครับอ่ะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ อีกนิดหน่อยนะ อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ สนใจก็โทรมานะครับ ขอบคุณครับ